Siddhartha บทที่ 11 โอม หลังจากที่ Siddhartha ต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดจากการจากไปของลูกชาย และจมอยู่กับความทุกข์ ชั่วขณะนั้นเขาก้มมองลงไปที่แม่น้ำและได้เห็นเงาเงาหนึ่ง เงานั้นมีใบหน้าที่เขาคุ้นเคย เป็นใบหน้าที่เขาทั้งเคารพและยำเกรง หน้าของบิดาของเขานั่นเอง ในตอนนี้หน้าของ Siddhartha ละม้ายคล้ายกับหน้าของบิดาของเขา จนทำให้เขานึกถึงบิดาของเขาขึ้นมา และนึกถึงเหตุการณ์ที่เขาดื้อรั้นร้องขอบิดาเพื่อจะออกมาเป็นสมณะ Siddhartha จึงคิดว่าในตอนนั้นบิดาของเขาก็คงจะเจ็บปวดเหมือนกับเขาในตอนนี้ และนี่บิดาของเขาไม่ตายไปแล้วหรือ ตายไปทั้งๆที่ไม่เคยได้เห็นหน้าลูกชายอีกเลย ในระหว่างช่วงเวลาแห่งความทุกข์นี้เอง Siddhartha ได้มองเห็นโลกในมุมมองที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาไม่รู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากผู้คนทั่วไปอีกต่อไป เขารู้สึกเหมือนว่าผู้คนเหล่านั้นก็เหมือนพี่น้อง ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันทั้งนั้น ความไร้สาระของผู้คนที่แต่ก่อน Siddhartha มองดูว่าเป็นสิ่งที่ไม่มีค่า แต่ตอนนี้เขาคิดว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ รับได้ และมีค่าพอที่จะได้รับความเคารพ ไม่ว่าจะเป็นความรักอย่างหน้ามืดตามัวที่มารดามีต่อบุตร ความหยิ่งทะนงของบิดาที่มีต่อบุตรโทน การที่หญิงสาวหวังจะได้เครื่องประดับและคำชมจากชาย สิ่งเล็กน้อยสามัญเหล่านี้ดูเหมือนจะโง่เขลา แต่กลับทรงพลังยิ่ง มันมีชีวิต และเป็นแรงขับเคลื่อนของชีวิต สำหรับ Siddhartha ในตอนนี้ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยอีกต่อไป เขาได้เห็นว่าผู้คนมีชีวิตกระทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เดินทาง ทำสงครามต่อกัน ต้องทนทุกข์ทรมาน และอดทนกันอย่างมาก ก็เพื่อสิ่งเหล่านี้ Siddhartha มองเห็นชีวิต มองเห็นความเคลื่อนไหว เห็นการไม่อาจทำลายได้ เขาเห็นพรหมันจากทั้งหมดนั่น Siddhartha รู้สึกว่าคนทุกคนมีค่าควรแก่การรักและการเคารพ คนธรรมดาทั่วไปอาจจะขาดไปบ้าง ก็เพียงแค่น้อยนิด เป็นสิ่งที่เล็กน้อยมากจริงๆ คือเขาเหล่านั้นขาดสิ่งที่นักปราชญ์และนักคิดมี นั่นก็คือสำนึกในความเป็นเอกภาพของชีวิต แต่หลายครั้งที่ Siddhartha คิดสงสัยว่าความรู้และความคิดสูงค่าจริงแล้วหรือ มันไม่ใช่เป็นการหลวมตัวแบบเด็กๆของนักคิดหรอกหรือ บางทีผู้คนก็คือเด็กที่รู้จักคิดเท่านั้น มนุษย์ในโลกนี้เสมอกันกับนักคิดในทุกๆด้าน ความคิดเหล่านี้หรือความรู้แจ้งนี้ทำให้ Siddhartha หลุดพ้นจากความทุกข์ในครั้งนี้ไปได้ และเขาตระหนักได้ว่าความเจ็บปวดจากการสูญเสียนั้นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิตของมนุษย์ทุกๆคน และมันไม่ได้ทำให้เขาแตกสลาย แต่กลับทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้น และเข้าใจถึงความหมายของความรัก และการปล่อยวางได้อย่างลึกซึ้งกว่าเดิม และในวันหนึ่ง สิทธารถะและวาสุเทพได้นั่งฟังเสียงแม่น้ำด้วยกันอย่างสงบ ในครั้งนี้สิทธารถะไม่ได้ยินเสียงเพียงเสียงน้ำไหลผ่านไปมาอย่างที่เคยได้ยิน เขากลับได้ยินเสียงนับพันนับหมื่นเสียงรวมเข้าไว้ด้วยกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว เขาได้ยินเสียงของนกที่ร้อง เสียงของผู้คนที่หัวเราะ เสียงความรัก เสียงของความตาย เขาได้ยินเสียงของชีวิตของเขาเองที่เคยผ่านมาทั้งหมด ทั้งในฐานะบุตรพราหมณ์ สมณะ พ่อค้า และคนแจวเรือจ้าง เขาได้ยินเสียงของความสุข ความทุกข์ที่ผ่านมาทั้งหมด และเขาก็ตระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นล้วนเป็นหนึ่งเดียวของกันและกัน ไม่มีสิ่งใดแยกออกจากกันอย่างแท้จริง ในขณะที่เขานั่งฟังอย่างตั้งใจนั้น ในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นั่นก็คือเสียงโอม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียว และเป็นเสียงของจักรวาลทั้งหมด ในวินาทีนั้น สิทธารถะก็บรรลุถึงความรู้แจ้งขั้นสูงสุด เขาตระหนักว่าไม่มีเวลา ไม่มีอดีต ไม่มีปัจจุบัน ไม่มีอนาคต ทุกสิ่ง ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันในช่วงขณะเดียวกัน ความคิดนี้ทำให้เขาสามารถมองเห็นความเชื่อมโยงของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล และเข้าใจว่าตัวเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมดนั่น เมื่อสิทธารถะบรรลุถึงความรู้แจ้งนี้แล้ว วสุเทพก็รับรู้ได้และยิ้มอย่างสงบ พร้อมบอกกับสิทธารถะว่า เราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้ว เราจะกลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เราจะเข้าป่า จากนั้นวสุเทพก็เดินเข้าไปในป่าและหายไปอย่างเงียบๆ การจากไปของวสุเทพเป็นสัญลักษณ์ของการสละตัวตน เพื่อกลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอย่างสมบูรณ์